สำหรับการ hard reset นะครับ ให้ลูกค้ากดปุ่ม power นะครับ กับปุ่ม volume ลบแบบนี้นะครับ พร้อมกัน จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เลื่อนมาที่ Wipe Data Reset นะครับ Wipe Data Reset แล้วก็ค่อยกดปุ่ม power นี้นะครับสำหรับเป็นการตกลง แล้วเลื่อนมากด yes นะครับ โอเค แล้วก็กด power อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นการตกลง เครื่องจะทำการ reset นะครับ รอสักครู่นะครับ หลังจากนั้นเมื่อกลับมาหน้านี้นะครับ ให้ลูกค้าเลือกที่ Reboot System Now ในนี้นะครับ ให้กดปุ่ม power หนึ่งครั้ง เครื่องจะทำการบูตเข้าหน้า Android ปกตินะครับ